สั้นๆครับเนี่ยฮะตบมือได้ครับ ก็เนอะ สวยขึ้นอ่ะ สวยขึ้นอ่ะ <laughs> นะฮะ
ครับ จริงมันการเสริมหน้าอกเนี่ยมันทำให้รูปร่างเป็นนาฬิกาทรายเพิ่มขึ้นด้วย
ใช่
ใช่ครับเพราะว่าสมมติถ้าข้างบนเล็กอาจจะมีสะโพกอยู่
ใช่ อืม
แต่ข้างบนมันก็จะเล็กไปเป็นสามเหลี่ยมนี้ไม่สวยแต่พอมีหน้าอกขึ้นมาปุ๊บมันก็ทำให้รูปร่างทั้งหมดดูดีขึ้นด้วย
อ่า อืม
ครับอย่างที่น้องเป็นเนี่ยเมื่อกี้ผมดูจากภาพจากคลิปนะฮะมันภาพรวมมันดูโอเคเลย
อ่า
น้องก็โพสเก่งนะครับ <laughs> โพสเก่งนะฮะ
เออ นะฮะต้องไปเรียนเป็นนางแบบนิดหน่อยท่าเดินอะไรนิดหน่อย
แต่นะคะผมเป็นนางแบบได้นะคะ
ครับ
<laughs> ก็สำหรับท่านที่ชมอยู่แล้วก็สนใจที่อยากจะไปติดต่อกับทางหมอสองเนี่ยมีช่องทางในการติดต่ออย่างไรสำหรับผู้ที่ดูแล้วคิดแล้วก็อาจจะคิดมานานตัดสินใจอยู่นานไปปรึกษากับหมอสองก่อนดีกว่าคุยกันก่อนดีกว่าติดต่อได้ยังไงครับ
ครับ ครับก็เรายินดีที่จะให้คำปรึกษาทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับช่องทางการติดต่อเนี่ยมีหลายช่องทางนะครับ LINE แอดก็คือ @ncc66 นะครับ
NCC 6 มีแอดนำหน้า
มีแอดนำหน้าด้วย
A วงกลมตัวเล็กนะฮะ
ครับ ncc66
นะฮะเราขึ้นอยู่ใต้จอนี้ฮะ
ครับ เข้าไปสอบถามเราสามารถที่จะปรึกษาออนไลน์ได้ผมมีวิดีโอคอลสมมุติอยู่ต่างประเทศเนี่ยผมตอนนี้เนื่องด้วยมันมี ช่วงก่อนเป็นโควิดอะไรเงี้ยครับบางคนไม่สะดวกเดินทางหรือคนอยู่ต่างจังหวัดอยากปรึกษาก่อนปรึกษาวิดีโอคอลไม่มีค่าใช้จ่ายหรือจะเข้ามาปรึกษาในคลินิกทำหรือไม่ทำก็ได้ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะฮะสามารถจะ
อืม
โทรศัพท์เข้ามาสอบถามเบื้องต้นก่อนก็ได้ ก็คือ 0896990666นะฮะ
อืม
ซึ่งเดี๋ยวจะขึ้นข้างล่างนี้
ใช่เอาเครื่องข้างล่างนี่ครับ
<laughs> อยากสอบถามแต่ว่ารบกวนว่าถ้าอยากจะทำจริงๆเนี่ยขอจองล่วงหน้าเยอะๆหน่อยเพื่อจะได้ไม่พลาดคิวที่ต้องการเพราะว่าสมมุติเข้ามาปุ๊บจะทำเลยมันก็ไม่ได้อย่างเสริมจมูกเนี่ยเข้ามาได้เลย ปรึกษานัดวันผ่าเข้ามาเสริมจมูกได้เลยนะครับแต่หน้าอกเนี่ยมันจะต้องมีวันที่เราต้องเข้ามาตรวจวัดไซส์กันก่อน
อืม
ปรึกษาก่อนรวมถึงต้องเช็คคิว ที่ยังว่างอยู่
อืม
แล้วก็รวมถึงการเตรียมซิลิโคนที่เหมาะสมให้ด้วยดังนั้นเนี่ยต้องมีวันล่วงหน้ามาตรวจ1วันแล้วก็ช่วงรอเนี่ยก็อาจจะต้องงดอาหารเสริมวิตามินต่างๆให้พร้อมนะฮะแล้วก็ เราก็ดูคิวที่เร็วที่สุดให้นะครับนั่นคือถ้าเราทราบแน่นอนแล้วว่าอ๋ออยากจะทำจริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะระบุวันมาให้ได้แล้วเราจะหาวันที่ใกล้เคียงให้
อืม อืม
นะฮะแต่ถ้าสมมุติเข้ามาปุ๊บจะทำเลยไม่ได้ต้องจองคิวล่วงหน้า
ต้องส่ง
อืม
ครับ
คิวนะ
ใช่ คิว
คนไข้เยอะนะ
ครับหรืออาจจะเข้าไปใน Facebook ก็ได้ครับ Facebook ก็จะมีเพจนะครับเพจนพรัตน์คอสเมติกคลินิกนะครับซึ่งสามารถที่จะอยู่ต่างประเทศก็สามารถ inbox ถามเข้ามาจะมีคนตอบเกือบจะ24ชั่วโมงเลยจะตอบทันทีทั้ง LINE ด้วยทั้ง
เหรอฮะ
inbox ในเพจนพรัตน์คอสเมติกคลินิกด้วยแล้วก็ใน LINE แอดเนี่ยก็จะมีคนตอบตลอดดังนั้นเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงว่าติดต่อยากหรือแม้กระทั่งหลังผ่าจะมีคนคอยให้คำปรึกษาตลอด
อืม
ถามได้ตลอดโทรได้ตลอดนะฮะเหมือนเป็นศูนย์คอยดูแลหลังผ่าตัดก็ว่าได้นะฮะรวมถึงการนัดหมายต่างๆสอบถามได้ทุกเรื่องนะครับในทั้ง
อืม
3-4 ช่องทางนี้ครับ
อืมมีโปรโมชั่นอะไรบ้างไหมฮะช่วงนี้
อ๋อฮะ <laughs> ก็จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าการเสริมหน้าอกคลินิกผมเนี่ยราคาไม่สูงอยู่แล้วเมื่อเทียบกับที่อื่นถ้ามาตรฐานเดียวกันก็คือมีคุณหมอดมยาวัสดุแบบเกรดพรีเมียมสุดและห้องผ่าตัดแบบนี้นะฮะมันก็คือเป็นมาตรฐานถ้าเทียบกับที่อื่นเราไม่ได้สูงอยู่แล้วแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับถ้าสนใจจริงๆเข้าไปปรึกษาก่อนได้แล้วก็เอางี้แล้วกันถ้าเป็นไลฟ์นี้ถ้าหากว่าท่านไหนที่ได้ดูเราจะให้โปรโมชั่นพิเศษโดยให้แคปหน้าจอที่แชร์ไลฟ์นี้เป็นสาธารณะส่งไปที่
อืม
LINE แอด
นะ
ส่งไปที่ LINE แอด LINE แอดก็คือแคปหน้าจอเดี๋ยวพอเราแชร์ปุ๊บแชร์ไลฟ์นี้เสร็จปุ๊บนะครับแคปหน้าจอแล้วส่งไปที่ LINE แอด @ncc66
อืม
นะฮะแล้วก็เราก็จะรับทราบปุ๊บเดี๋ยวเราจะมีโปรโมชั่นพิเศษราคาพิเศษสำหรับเสริมหน้าอกและศัลยกรรมทุกอย่างให้รวมถึงผิวหนังด้วย
อืมนะ
เดี๋ยวจะมีราคาพิเศษให้
ครอบคลุม
<laughs> นะฮะเดี๋ยว
<laughs> อย่าลืมนะฮะแคป
จะให้พิเศษเลยแต่ต้องดูจากรายการ
ตีสิบเดย์
ตีสิบเดย์เท่านั้นครับ
ไลฟ์นี้เท่านั้นนะฮะอาจจะไม่ต้องดูสดนะอาจจะไม่ต้องดูสด
ครับครับ ดูย้อนหลังได
ดูย้อนหลังเนี่ยฮะแต่ว่า
้ หมดเลยครับ
ต้องแคปหน้าจออันนี้ไปเพื่อเป็นการพิสูจน์นะครับ
ครับ
ว่าท่านได้รับทราบจากที่นี่และคุณหมอจะลดราคาให้นี้
ครับ ต้องแชร์ด้วยนะครับ
ต้องแชร์ด้วยนะฮะ
แชร์เป็นสาธารณะด้วย
ต้องแชร์เป็นสาธารณะด้วยนะฮะ
ครับแล้วก็แคปมา
แคปแล้วก็แชร์ไปด้วยนะครับ
ครับ
ถ้าไม่แชร์นี่ก็ไม่นับนะฮะ
ไม่ได้นะ
ไม่ได้
<laughs>